วนรอบตลาดรถ บรรยากาศครับบรรยากาศยามเย็น ตลาดรถกมหนึ่งยามเย็นครับยามเย็น รีวิวได้ทุกวี่ทุกวัน เดี๋ยวเวลาสี่นาทีก็จะลงไลน์นะทุกคน ตอนนี้ได้สิบเอ็ดนาทีแล้ว ขึ้นไม่นาน ชมรอบๆนี่หลุมเตรียมปลูกมะพร้าวทุกคน เขาเจาะปูน เตรียมปลูกมะพร้าว วันนี้ฝนไม่ตก ฟ้าแจ้งจังปางเลย ไฟ สายสีชมพู โอ๊ย น้ำอะไร ฝนก็ไม่ตกนะน้ำอะไรมาจากไหนวะ สงสัยจะค้างทุกคน ไม่มีคอมเมนต์มาเลยสงสัยจะค้าง คอมเมนต์ไม่เห็นมาเลย สงสัยจะค้าง ปั่นรอบๆอีกรอบหนึ่งก็ลงไลน์ละ เหลือสองนาทีทุกคน สองนาทีก็จะลงไลน์ละ นี่ มะพร้าว ดูขุดหลุมเล็กนิดเดียว แล้วก็มะพร้าวลง นี่ต้นมะพร้าวทุกคน ปลูกง่ายๆเลยวางไว้แล้วก็ดินกลบ ขุดแค่นี้ ขุดหลุมแค่นี้ก็เอามะพร้าวลงได้เลย ปลูกง่ายๆทุกคน เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับสิบห้านาทีแล้วลงไลฟ์กัน ลงไลฟ์แล้วทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคนลงไลฟ์ละบ๊ายบายบ๊ายบาย สงสัยค้างไม่มีสติ๊กเกอร์มันเลย ไม่มีสติ๊กเกอร์วิ่งผ่านหน้าจอแสดงว่าค้าง หน้าจอค้างแน่ๆเลย มืดมาอีกแล้ว สงสัยฝนจะมาแล้ว ฝั่งนู้นมีฝั่งดังดอนเมืองแล้วเนี่ยมืดมาอีกแล้ว บ๊ายบายทุกคนสงสัยจะค้างแล้วไม่มีสติ๊กเกอร์มันเลย หน้าจอค้างแน่ๆเลย